คือว่าเฮาเฮ็ดคือว่าเฮาภูมิใจเองนะภูมิใจที่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้จ้าง เฮาเฮ็ดด้วยกำลังใจเฮาเองเฮ็ดด้วยใจมักเฮาเอง
ครับเขียงเขียงเขียงหน่อยนี่งบประมาณจักบาทเนี่ย
สิบบาทถือตำรวจ
ซื้อที่รวดบ่ครับ แน่ยานี่เลยครับ
<laughs> หญ้าไผ่พอพอไผ่ไว้
โอ้ยาเพิ่นไฟไว้
เออแต่บ่มีไปซื้อตำรวจก็เก็บมาจากคนละทางหลัง
ครับครับ
อืมหา
พวกอันเสาไม้นี่ก็หาเก็บเอาแถวนี้
เออเก็บเอาเนี่ยนะของเก่าคนที่บ่ได้ใส่ของเก่าพวก
น้ำนี่ก็บ่แม่นว่าอ้าย <laughs> สวัสดีครับ พี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ บ้าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งไอเดีย การขุดบ่อครับการจัดสวนสวยๆพื้นที่น้อยๆ ของพี่โชคประคอง พี่โชคประคองพี่บุญพงษ์นะครับพิกัดอยู่บ้านสีไทยย่าง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อ้ายเพิ่นก็เจอวิกฤตโควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับมาเฮ็ดเอานี่ครับ โอ้ครับรถผ่านเห็นแล้วประทับใจแฮงครับนี่ครับ
<laughs>
เลย <laughs> อยากมา
เพราะว่าเป็นสาย
ลงมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เอามาอยู่บ้านได้จักเดือนแล้วครับอ้าย
ได้เดือนกว่าแหละครับผมมาตั้งแต่ไอ้ซื้อเลขสองเทียสามเทีย <laughs> เอองวดนี้งวดที่สาม
ครับงวดนี้งวดที่สาม วันที่สิบหกพอดีเหมือนนี้
เออวันที่สิบหกพอดี
<laughs> โอ้มาอยู่บ้านก็เลยมาเฮ็ดเกิดไอเดียแนวนี้บ่ครับ
เออก็มันบ่มีบ่ได้พบหมู่พบพวกนะครับบ่ได้ไปอยู่น้ำหมู่น้ำพวก ก็จักเสียจังไดดีแก่เสี่ยงก็นอนก็เฮ็ดเถียงหน่อยนอนเด่นแล้วก็ขุดปลาตาม คือจังเพิ่นเคยพาเฮ็ดตัวแตะกี้ทหารอยู่น้ำเยืนมาอบรมให้แตะกี้นะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นบอกว่า บ่ผายางธรรมดาแหละครับบ่แม่นผายางแบบเกรด เอ เกรดหยังหรอกบ่ผายางธรรมดา
ที่ น้อยๆเองเนาะครับอ้ายที่นี่
เออน้อยๆบ่พองานเนาะอืม
ก็สิประมาณเครื่องงานเนาะครับเนาะ
เออเครื่องงาน
นี่กล้วยเพิ่นนะครับพี่น้องเนี่ย
ผักบุ้งเก็บอืม
เอาสรุปนี่ก็เริ่มเฮ็ดประมาณเดือนหนึ่งแม่นบ่ครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งขุดเองเลย
พูดเองครับ
แฮนด์เมด
อืม <laughs> ขุด ออกกำลังกายไปนำ
ครับเอาก่อนสิมาขุดหม่องนี้มันเป็นอิหยังครับป่ายังไง
ปลายางครับผม
ป่ายางพารา
ปลายางปลาสวนเถ่าแม่แล้วก็ปลูกงาปลูกงาก็เลยขุด บ่มีอัน มีน้ำน้ำเลยขุด
ครับ
ขุดเล่นๆไป
โอ้ก็คือหม่องนี้อันแม่เพิ่นปลูกกล้วยไว้จังซี่บ่ครับ
ครับปลูกกล้วยปลูกปลากล้วยปลูกปลาไอ้หญ้าเพิ่นน่ะหญ้าเลี้ยงงัวเพิ่นนี่แหละ
เพิ่นเฮ็ด โอ้โอ้โอ้ผมคิดออกแล้วมันสิเป็นจังซั่นบ่อ้าย
เออไม่ต้องสั้นล่ะผมก็ลุยเฮ้ย
โคกๆแนวนี้เนาะครับเนาะ
หกหกหกตัวนี้ตัวหก
อ้ายก็มาขุดเลย
ครับมีต่อยางต่อหยัง
โอ้ขุดบ่อใดก่อนครับที่แรก
เนี่ยบ่อแรก
นี่บ่
บ่อที่สองบ่อที่สามมันได้ตัวนี้จัง มาตรฐานแน่เนี่ยบ่อที่สาม
บ่อแรกบ่อปลาดุกนี่บ่
ครับ
เอาใส่ส้มเบิ่งครับโตเป็นจังไดปลาดุก
ปลาดุกหน่อยก็
โอ
เอาแบบปลาดุกธรรมดาครั้บ
เลี้ยงปลาดุกอู้หลายอยู่ได้อ้าย
อืม ปลาดุกไอ้ หน่อย
บิ๊กอุยบ่ครับนี่
ไอ้ปลาดุกไอ้ ปลาดุกธรรมดานะแบบธรรมดาปลาดุก วิธรรมดา
โอ้ปลาดุกบิ๊กอุย
อืม
ปล่อยจักโตครับนี่นี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยโต
ครับ
อันกว้างยาวจักเมตรครับอ้ายขุดนี่
บ่ได้บ่ได้มัดบ่ได้วัดเลย
ครับ
แต่ว่าหากก็ว่าเบิ่งในสายตาเอานะ
ครับ สิประมาณสามเมตรนิดหน่อยเนาะ
ครับสามเมตรอืม
สามคูณห้า กว้างสิประมาณสามยาวห้าเมตรขุดเลิกหลายปานใดครับ
เลิก เมตรครึ่งแหละครับ ตัวนี้
โอ้เมตรครึ่งบ่ครับนี่
เออเมตรครึ่ง
โอ้
คือว่า
เพียงเพียงเอิก
เพียงเอิกแต่ว่าเมตรครึ่งแต่ว่าเฮาถมผายางลงคือว่าผายาง คือว่าต้องแต่ว่าจากผีเลยครับวัดไอ้จากผีนะแต่ว่าขุดกับ วัดจากขอบสิเมตรครึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาให้ผายางเฮานี่ห้าสิบเซน หลังจากขอบมานะเพราะว่าไอ้น้ำมันมิดผายางนะ ให้น้ำมันมิดผายางมันจังสิบ่ ถือแดดผายางจังสิบ่ขาดตามตำราเพิ่นว่า
โอ้
อย่าให้อย่าให้ผายางคนไอ้พ่นน้ำ คันยางผายางพ่นน้ำมันจะกรอบตัวนี้สามสี่ปีก็บ่เป็นหยังเคยอันเห็นมาเพิ่น
ครับ ว่าง่ายๆผายางนี่ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับน้ำ
ครับผมให้น้ำล้นผายางไปตลอดคันล้นไปหามันก็ซึมออกเองนะ
ให้น้ำอยู่สูงกว่าผายาง
ครับผมให้น้ำอยู่สูงผายาง
ครับ ที่ประมาณนั้นนั่นเลยครับพี่น้องเด้อ
เออ
เพราะว่าถ้าถ้าผายางมันบ่ถึกน้ำนี่มันสิกรอบบ่ครับ
ครับมันสิกรอบ
เออแม่นความหมายเพิ่นนะครับเด้อเห็นเห็นหลายหม่องนะครับ
อืม
โอ
เท่ากับปลูก้ ผักนี่แหละปลูกผักปลูกไป
คือว่าคือว่าถ้าผายางอยู่ในน้ำแนวนี้อยู่ได้โดนเลย
ครับผมสามสี่ปีก็เป็นหยัง
โอ้ ก็สิประมาณนั้นเพราะว่าผายางผายางพื้นหนึ่งมันสิกว้างประมาณสามเมตรหกสิบหน่อยเนาะ
ครับผม
ก็สิปูขึ้นมาฟังนี่เนี่ยพอดีอีหลีเด้อครับพี่น้องนี่เด้อ
อืมอืม
ปล่อยได้ห้าร้อยโต น้ำนี่เลยครับอ้าย
น้ำก็เป้งให้มันล้นออกเลยมันก็บ่ต้องมีหยังดอกครับแต่ว่าก็ตอนแรกใส่ อี เอ็ม น่ะล่ะถูดเนี่ยมากกับฟ้าหนึ่งดองไว้นั่นล่ะตอนนี้
ครับ
อี เอ็ม เบิดแล้วก็ใส่น้ำเอา
น้ำอัน บาดาลบ่ครับนี่
น้ำบาดาลนี่ล่ะน้ำใดน้ำบาดาลเฮานี่ล่ะ
<laughs> โอ้หาเห็นย่างเข้ามาเห็นอ้ายเพิ่นนอนเว้นเป็นแต่มีความสุขแฮงเลยครับพี่น้อง
นอนถ่าโควิดเศร้าจะได้ไปกรุงเทพ <laughs> แต่กี้ก็รับซื้อยางรถยนต์อยู่แถวกรุงเทพนะรถยนต์มือสองยางมือสองตะกี้อืม
โอ้ครับครับเจอวิกฤต
เออมันบ่ได้ไปไสบ่ได้ก็เลยมานอน
ก็เลยมาอยู่นี่
เอออยู่นี่มันก็ มีแต่ปลากับกับงัวกับหยังกับบ่จักอันนั้นก็ขุดก็น่าว่ามันเป็นแต่นอนเว้นนะ
ครับนอนไปนอนมามันคือว่าเวลาว่างมีหลาย
อืม เออ
เนาะครับเนาะ
ครับ
จักสิเฮ็ดหยังก็เลยจับบักโจกมาขุดเล่น
ครับ
<laughs> เอาบ่อนี่อ้ายใช้เวลาขุดจักมื้อครับ
<laughs> ว่าสองสามมื้อเท่านั้นล่ะสามมื้อ
ครับ
ขุดสามมื้อ
สอง สองสามมื้อ
เออ
ขุดหมดมื้ออยู่บ่ครับ
บ่ขุดยามแลงให้มันยังเล่นขุดได้เล่นไปคือว่าเขาปั่นกันแท้ขุดคือปั่นกันแท้นะ
ครับ
ยามมาขุดนี่เขาบ่ได้ขุดลงเลิกเลยเด้เขาเอา เอากระจกมาปั่นขึ้นในขอบแต่งขอบก่อนล่ะเขาค่อยหม่องใดบ่ดีเขาค่อยสมกันนะ
โอ้ โอ้ได้ไอเดียอะไรเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีแฮงนี่
อืม แต่ว่าปลาเข็งนี่มันบ่ขึ้นมันย่านคนมันสิกินยามคืนปลาเข็ง
น้ำบาดาลเนาะครับเนาะเปิดใส่จักมื้อครับเพิ่นจังเต็มอ้าย
ก็จนมันลดพยางนะครับ
ครับ
คันมัน บดให้มันหล่นพยางไปเลยครับมันลด
บ่แล้วบ่บ่นี่อ้ายเปิดจักมื้อเต็มนี่
ห่วย ก่อนสิได้ปล่อยปลาผมก็อาทิตย์หนึ่งผมก็อาทิตย์หนึ่งพอละ
โอ้ครับ
อืม
เปิดใส่เรื่อยแล้วน้ำเต็มแล้วก็ปล่อยไปอาทิตย์หนึ่ง
เออย่านมันย่านน้ำบาดาลมันตายนะย่านเสมือดมันอันนั้นเพิ่นว่านะเขาเปิดแต่ละ เช้าเขา สองแรงสองคือเพิ่นว่า
โอ้เปิดเช้าเช้าสองชั่วโมง
เออไอเปิดฟองแจ้งสองสามทุ่มก็ออก
ครับ เอานี่บ่อหนึ่งตัวนี้ปลาปลายังครับอ้าย
อืม ตัวนี้ปลาหมอครับผม
ครับปลาเข็ง
ปลาปลาหมอเทศครับผมแต่ว่ามันถึงกินในยามคืน
อันลงจักโตครับนี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยโต
ครับผม
เพิ่นอยู่อยู่นี่ได้จักอาทิตย์แล้วครับนี่
อาทิตย์หนึ่งสอง สองอาทิตย์แต่ตัวนี้
อาทิตย์สองอาทิตย์ความเลิกซ้ำกันบ่ครับ
เออเริ่ม ตัวนี้เลิกตื่นกว่าครับผมตอนแรกว่าสิเลี้ยงกบ
ตัวนี้จะ ครับ
มันตัวนี้ยังสิเลี้ยงปลาเข็ง
ตัวนี้ประมาณจักเมตรนี่อ้ายเลิก
ตัวนี้บ่
นี่แล้วตัวนี้
สามเมตรสามเมตรคูณสองนี่แหละมั้งโอ้สี่เมตรคูณสอง
โอ้สี่คูณสอง
อืม ตัวนี้ว่าสิเลี้ยงกบ
กว้างสองยาวสี่
อืม
ครับผมเลิก หนึ่งเมตร
ครับผม
เลิกฮอดเมตรอยู่บ่ครับ
บ่บ่ถึงเมตรคันว่าจากนี้ไปก็สิพ่อ <laughs> แต่ว่าจากขอฟังนี่นะ
อ๋อ
แต่ว่าจากขอฟัง
สังเกตมันยังเห็นร่องรอยต่อยางพาราอยู่นั่นนะครับพี่น้องน้อยเนาะ
เออ คือว่าบ่ขุด
ครับ
เมื่อย <laughs> นี่ต่อต่อยางพารานี่เอาไว้
โอ้ แกนบ่ครับเวลาขุดขุดง่ายบ่
กับ บ่ง่ายปานใดหรอกแกนอยู่เพราะว่าฝนบ่มีปีมันแล้ง
ครับ ฝนหัวก็มาเมื่อวาน
เออคัน ขุดให้ข้างหน้าไข่อยู่ กันแท้หน้าเฮาสิไข่อยู่นะปั่นกันแท้เอาโลด
ผมสังเกตเบิ่งนี่ครับมักแฮงพี่น้อง
<laughs>
อันอ้ายเพิ่นเอาผักแวนมาปลูกไว้เนาะอ้ายเนาะ
เออมาเอาสิมใส่มัน
นี่ครับผักแวน ปัจจุบันนี่หากินยากเด้อครับเด้อตามทุ่งนานี่บ่มีหลายเนาะ
ครับ
ทั้งสิมีก็ไผล่ะสิไปกล้ากินครับ
นี่เว้นนั่นพักกันแย่งนะปูไว้งามๆเลยตัวนี้
ครับ นี่ผักแวนนี่ก็ผักเกษตรน้ำครับอ้ายเพิ่นเอามาปลูกไว้ แล้วก็ผักบุ้งเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เอาบัวมาลงพร้อมบ่ครับเนี่ย
โอ้ยถ้าแม่เพิ่นไปสาเพิ่นเดียวว่าลงไห้กำลังมาลง
ครับ โอ้การเปิดน้ำนี่ก็คือ เช้าสองชั่วโมงแลงสองชั่วโมง
เออเปิดไว้มันไอ้เพราะ น้ำมันเหยนะน้ำมันสิเหยนะ
ครับผม
น้ำมันสิเหยถิ่มว่ามัน
เอาบานเวลาเลือกผ้ายางนี่ระหว่างผ้าใสกับผ้าดำนี่มันต่างกันจังไดครับ
ผมไอ้บ่เคยใส่แต่ผ้าใสครับ
ครับ
เพราะว่าผ้าใสนี่มันสิอ่อนสินิ่มมันสิถมได้ดี คันผ้าแข็งมันสิเงื่องมันสิแข็งมันสิขาดด้วยจังไดบุนี่
ผ้าดำมันสีแข็ง
ครับหรือว่ามันแพงนำ
โอ้แต่ โอ้ได้เลือกเป็นผ้าใส
เออ เอา
แต่ว่าเคล็ดลับอ้ายเพิ่นบอกแล้วนะครับอย่าให้มันโพแห้งได้เนาะ
เออว่าแต่ให้มัน อันนั้น ให้มันมิดนะครับ
ครับครับให้น้ำท่วมพยาง
น้ำท่วมพายาง
โอ้ก้นบ่อนี่พื้นเพิ่นเสมอกันบ่ครับ
เอาเพื่อนมันให้ ให้มันรูปนะครับมองดินสิพังลง นี่คือจังสีมันสิรูปครับ
นี่บ่อใหม่นะครับ
ก้นก้นก้นยางนี่เด้อ
กลายเป็นแรงพักผ่อนเลยนะครับพี่น้องนี่
เออ
เถียงน้อยนี่แค่ง่ายหน่อยเนาะ
เออเฮ็ดเองนะพอพญาเฮ็ดจับคอกหมูยังมาเฮ็ด
ครับหาเสาอันไม้เศษมาเฮ็ด
เนี่ยไอ้ผมสิขุดมาแล้วผมสิจ่อลงนี่เพื่อดินพังลงให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อดินมันพังลงนะ
ครับ
เพื่อว่า ขุดตรงๆลงไปแล้วก็ให้มัน ซื้อหนาตรงๆลงไปแล้วบานก็สิขุดลงนี่ลงให้มันเลิกๆมองนี่เพื่อดินพังลงมันจะเสมอกัน
อืม
แต่ว่าตัวนี้ตั้งใจเฮ็ดดูเฮ็ดเล่นไปเอามาเออตัวนี้ ลองพี่ต้องถือก็ได้ดีตัวนี้โอเคอยู่
ตัวนี้บัวใหญ่เลยหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้นี่เป็นบัวอันกระถางบ่ครับ
เออเอากระถางมาลงแม่น
โอ้กระถางมาลง
เอาใส่กระถาง <laughs> ยางรถมาลง
ใส่ดินไว้
ครับ
ไอ้ก็บัวมาปลูก
อืม
เอ้ยเห็นแล้วมีความสุขนำเพิ่นนะครับพี่น้องนี่กล้วยอยู่ต่ำๆเองครับนี่ กล้วยหอมหน่อยเนาะ
<laughs> กล้วยหอม
นี่กล้วยหอมครับแนมไปทางนั้นก็กล้วยหอมนะครับนะพี่น้อง ได้ประโยชน์อยู่เด้อครับนี่มาหนีโควิดมาอยู่บ้าน เดือนเดือนเดือนหนึ่งนั่นแหละนะ
ครับเดือนกว่าเดือนครึ่งอะละ
เดือนกว่าแล้วเลยช่วงระยะเวลากักโตมาแล้ว
อืม อืม
<laughs>
<laughs> โควิดเศร้าก็ไปแล้วแต่แม่เรา
โอ้พอ พอเพียงครับ
เพื่อว่าหน้ามันบ่มีหน้ามีสาคือหมูนะ
ครับ
ต้องเฮ็ดไปจังซี่
โอ
ไว้ตัดหกพักของห้ญ้า
บ่อนั่นประมาณสามมือบ่อนี่ก็ใช้เวลาจักมือครับ
สำคัญนั่นล่ะมันบ่น่าเพราะว่าผมขุดคือปั่นกันแท้นะ
ครับ
บ่ได้ อันเบิดมือไว้กับมือเดียวเท่านั้นแหละล่ะก็
ครับ
ว่า ขุดขอบขึ้นคือปั่นกันแท้ไปก่อนลอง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 เอามันก็เลิกเองแล้ว
ครับ อ๋อเริ่ม
คือปั่นกันแท้หน้านะ
เริ่มขุดจากขอบก่อน
ครับคือปั่นกันแท้นั่นแหละ
ครับ
ขุดจากขอบฟางบ้างเลี้ยงกล่องเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนไปเรื่อยนะ
อืม
ว่างเลี้ยงก่อน
ก็ใหญ่เอง
เออว่างเลี้ยงก่อนให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยว่างเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนไปคือปั่นกระแท้ละบัดเฮากับมองไดมันบ่เสมอกันเฮาก็จัง
ครับครับ
แต่การวัดขอบยางนี่เขาก็ต้องจกให้ได้ระดับกันนี่แหละครับคือว่า หมองนี้ขอบยางเขาก็ต้องจกออกให้มันเสมอให้มันพยายามยางให้มันเมียดนั่น
อืม
ให้มันเมียดไหลลงให้มันเมียด มีขอบสระนี่
เอาสิ่งสำคัญที่สุดนี่ก็คือ
ตัวนี้สำคัญคู่แห้ง
ครับให้แบบว่าพยางมันให้น้ำมันมิดพยาง
เออน้ำมิดพยางอุ้มพยางมีน้ำ
ครับ
นี่แหละตัวสำคัญหัวใจหลักที่สุดเลยเนี่ย
โอ้ เอาอ้ายไปได้เทคนิคไม่ใส่ครับ
กะ สิบกว่าปีก่อนนี่แหละที่เพิ่น ทหารเพิ่นมาอบรมเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรกรรายย่อยบ้านย่างดิกี่เป็นกลุ่มเกษตรกรรายย่อย
เลยได้ไปฟังน้ำเพิ่น
ก็เลยได้อบรมก็เฮ็ดอยู่ในบ้านนั่นล่ะก็สำเร็จอยู่ก็เลย ธกสพักหนีก็เลยหนีไปกรุงเทพ
อ๋อนี่คือเอาความรู้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วมาใส่
<laughs> ครับผม
บ่ได้ง่ายนะครับพี่น้องนี่เบิ่งครับสภาพก่อนก่อนที่อายสิขุดนี่แนวนี้เลยเนาะอายเนาะ
ครับ
คือทางหลังสิเลย
จังซั่นล่ะมีตอยางนำ
ครับก็มีตอยางก็ก็หกจัง
ตอยางก็ออกนำตอยางกับผู้นี่
หกจังหน่อยอยู่
อืม
ครับ สวนกล้วยนี่ได้ขุดออกบ่ครับเนี่ย
เอาตามแนวคนปลูกบ่ต้องขุดออกผมเลยมันได้สาตัวนี้บ่งามเพราะบ่บ่ขุดออกตามแม่ปลูกไว้นะ
ครับ
เนี่ย
โอ้ว่าง่ายครับ
เบิ่งเอาเบิ่งกล้วยเป็นหลักเอาของแม่
ครับ
บ่บ่ได้ทำลายนะ
โอ้เฮ็ดดีแฮงเลยครับกล้วยให้เพิ่นอยู่แถวใดก็ให้เพิ่นอยู่จั่งซั่น
อยู่จั่งซั่นเพื่อว่าบ่บ่ทำลาย
ครับ ก็คือเฮาขุดไปตามตามร่องกล้วยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมตามร่องตามรอย
ต้นกล้วยก็ยังอยู่คือเก่าหมด
ยังอยู่คือเก่าบ่ได้ทำลายอืม
บ่แตะต้อง อ่าเขาท่าแฮงเลยครับเพิ่นท่ายายเพิ่นมาเนาะอ้ายเนาะ
เออมามาแต่หน้าไปเจาะน้ำบาดาลอยู่หน้า
โอ้บ่ครับ
ครับ ไปเฮ็ดลงน้ำบาดาลไปสูบใส่เขาอยู่หน้าเรา
เพียงหน่อยก็เขาท่าครับ
อืมจังหน่อยพอพญานะ
นี่ก็กล้วย
อืม
พอพ่ออยู่พ่อกินนะครับนี่เด้อ
เออเฮ็ดเศรษฐกิจไปซั่นละ
เดือนหนึ่งเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
อันนั้นทั้งหลังอ้ายเพิ่นก็ปลูกนั่นไหมครับนะมะทั่ว
บุกทั่วทั่วทั่วหยังก็ทั่ว
อ้ายเนาะ ครับ
ทั่วยาวทั่วยาวเพิ่นปลูกไว้อืมกำลังสิปลูกบ่บ่ทันโดนนี่ก็
ตัวฟักยาว ผักกาด
ผักผักกาดหอมผักกาดหินมันกำลังเฮ็ดกำลังกำลังมาบ่ทันโดน
ครับ ตัวฟักยาวผักกาดหินอันผักพายเนาะอ้ายเนาะ
เลย เออผักพายก็มาปักลงก็ได้ผลอยู่เลยเพราะว่าน้ำมันงามน้ำนี่เอี่ยมน้ำมันนี่มันงามอยู่
ผักพายผักเกษตรน้ำนะครับ สุดยอดไอเดีย ใส่เวลาก็ สาหนึ่งกับสองสามหมื่นได้เนาะ
เออทั้งเสมอล่ะคันบ่ตั้งใจเห็นก็บ่เรื่องดอก
ครับ ทั้งผลมีบักฮงพร้อมนะครับเด้อ
เออมีเบิด
มีบักฮงมีกล้วยครับพี่น้อง เขาทาแห้ง
ก็แรกก็เป็นไห้บ่ได้ดูไห้เลยเอาไปมาค่ะเขาไม่บา
เอามองนี้เลิกจังเมียนครับไอ้นี่
นี่บ่เลิกแน่อยู่เลิกเม็ดนึง
ครับ ตัวนี้ตัวนี้คือใหญ่ใหญ่กว่าหมู่นะครับเนาะ
ครับผมมันตามร่องกล้วยมันบ่มีนะคือว่ามันว่างก็เอาตามเลยเอาตาม ตามร่องนะครับ
ครับเลิกเมตรหนึ่ง อันนี้เพิ่นสิยาวสิสิบ่หกหกเมตรดีบ่อ้าย
ปลายางนี่พอซื้อมาจะมีสิบเมตรมัน แปดเมตรความยาวเนี่ยแปดเมตร
โอ้ครับครับยาวแปดกว้าง
กว้างสองเมตรห้าสิบมั้ง
สองเมตร
คันว่าจากผีมันสิสอง สามเมตรรู้จักเนาะสองเมตรห้าสิบ บ่ได้วัดหรือว่าใส่สายตาระดับเอา
เทคนิคสำคัญนี่นะครับเด้อ สังเกตเบิ่งระดับน้ำกับขอบพยางเบิ่งครับพี่น้องมันสิเป็นระดับเดียวกันได้เนาะ
ครับเทศตัวนี้ให้มันได้
แต่ว่าฝั่งนี้เอาอันเขามาปลูกบ่ครับนี่
ไปหน้าเอาเขาหน้าเอาเขามาปูไว้เพื่อมันมันสิได้ ขอบยางกันพังนะกันพังกันหยังให้มัน แม่งมันก่อปลาจะได้กินนะ
ครับ อันนี้ตั้งใจสิปลูกอ่าสิเลี้ยงไปยังครับหม่องนี้
ปลาหมอนี่ละ
ครับปลาเข็งคือกัน
ปลาเข็ง
อันนี้สิลงได้จักโตครับอ้าย
จักพันหาหรือพันหนึ่งบ่จัก
ครับ
แต่ว่า
เอาบ่อใหญ่นี่อ้ายเปิดน้ำใส่จักมื้อจังเต็มนี่ครับ
สองมื้อ
โอ้นี่สองมื้อบ่ครับ
เออ
มื้อละสองชั่วโมง
<laughs> บ่มือหลายหลายหลายตัวนี้อืม
มื้อละสี่ โอ้ตัวนี้หลายอยู่
อืมเพราะว่า สาสูบใส่ตัวนี้มา ตัวนี้มาใส่น้ำจากตัวบอยเขียวมาใส่น้ำ
ครับ
คือว่า เอาจนเบิดมือ ด้านไอ้พยางมันกรอบไว้เป่าเฮ็ดที่แรกตัวให้น้ำเต็มเลย
โอ้ โอ้พยางนี่ก็สิทิ่มไปโดนบ่ได้บ่ครับ
บ่ได้บ่ได้มันสิเบิดคุณภาพถึกแดดคือว่า คันเร่งมือเดียวให้เต็มแล้วเฮาสิได้ไล่ขอบได้ง่ายนะครับ มันสิไล่ขอบยางง่ายนะ
อืม ครับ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 
คือว่ามันสูงระดับใดก็บ่สำคัญเลยคือว่า ยามเฮาไล่ขอบเฮาก็จกพยางออกเฮาไล่ขอบมันสิได้มิดนะครับ
ครับครับ โอ้
ต้นก็มีกล้วยเลือกพันไว้หันก่อนมันมีกล้วย
กล้วยไกลๆเลยครับ
เอากล้วยออกตัดกล้วยออกจังสิ
<laughs>
ครึ่งไปสุด
โอ้เป็นภาพที่สวยงามอย่างไรเนาะ
<laughs> ลักแหละ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีความสุขหวายอยู่แนวนี้ครับ
อืม ก็พอมีอยู่นั่นล่ะก็ตาม
ครับ
กับความสุขอยู่กับมันนี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้ไปหาเรากินเหล้ากินหมูคือเอาเนาะเขาให้อยู่กักยุงสีเนาะ
อยากกินก็นั่งกินอยู่นี่เด้ครับ
เออนั่งกินนี่ล่ะ
วิวแห่งดีครับ
อืม
<laughs>
ถ้ามัน เขางามหมดแล้วยังมาทายใหม่เด้อมันยังดับเบิงมันถึงงามบ่
โอ้ยงาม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 ครับแต่แม่นอ้ายเพิ่นเฮ็ดดี
อืม ถ้ามันเขา
พื้นที่เครื่องงานเองนะครับพี่น้องเอ้ย
เออเครื่องงานนี่ล่ะนี่
ถ้าปลาใหญ่นี่มีอยู่มีกินเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมก็กะว่า โอเคกินได้ขายพร้อมแล้วครับปลาปลาปลาตลาดนะปลาหมอเอาพันหัวหน่อยนะคุณว่า
ครับ พื้นที่เครื่องงานเฮ็ดเกษตรผสมผสานได้นะครับเด้อพี่น้องผู้ใดมีที่ข้างบ้านที่หลังบ้านเหลือประมาณนี้เฮ็ดจังซี่ก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
อืม ครับ
ถ้าที่บ่หลายขุดจักบ่อสองบ่อก็ได้เนาะครับเนาะ
เออทันทีบ่หลายเดี๋ยวแต่สำนีละพอดี
ครับ
สำหรับน้ำพอดีน้ำบ่ต้องใส่
แต่แต่สวยงามเอาอ้ายวางแผนไว้แล้วบ่บาดเวลาสิเปลี่ยนน้ำอ้ายสิเฮ็ดจั่งใดครับ
น้ำมันสิซึมออกเองครับแบบนี้
เอ้าแม่นบ่ครับ
อืมบ่ต้องเปลี่ยนลงหยังเลยเพราะว่าเราใส่
เนี่ย
คือว่า บ่อ เครื่องดินเครื่องพยางนะมันสิ ถ้าว่าเปิดน้ำใส่เต็มนี่มันสิดูดเอาเอาใส่พวกทรัพยากรเนี่ยนะพวกไอ้ ต้นเขาต้นหยังไอ้ดูดซับออกเองนะ
โอ
ต้นกับผัก้บุ้งดูดออกเองนะคือว่าให้คันโลนนี้มันก็สิซึมออกไปทั้งพวกมันบ่แม่น ไอ้บ่อที่ว่าบ่แม่นในน้ำในหน้าเฮานะคือว่า น้ำซึมออกเอง
ครับครับว่าง่ายเฮาเติมน้ำใหม่เข้ามามันก็สิไล่น้ำเก่าขึ้นมา
เออ
มันก็สิซึมออกน้ำขอบ
ครับผมเคยซึมออกตามนี้เลยนะ
โอ้ ไก่เป็นบักหลายหนึ่งคนครับอยู่หลังๆหน่อยเนาะ
เออ
ไก่เลี้ยงในสวนยางสิเป็นร้อยคนนี้ครับ
ไกลก็หลายหลายอยู่
ครับ มักเที่ยงหน่อยเป็นแห้งครับนี่ เที่ยงหน่อยมุ่งหญ้า
<laughs>
นอนเย็นๆอยู่ใต้ห่มกล้วยคิดฮอดกรุงเทพบ่ครับอ้าย
อืม ก็คิดก็จะเฮ็ดจังไดแหล้วมันเคยหาเงินได้ง่ายอยู่ก็รถเอานี่ล่ะอืมอืมแต่ว่า
ครับ ถือว่า
จังซี่ก็พวกกรุงเทพอาจจะอิจฉาคือกันก็ได้ว่า
อีหลีนะครับเนาะ
<laughs> เออบ่ได้แย่งไผนะ ไปค้าขายกรุงเทพก็เมื่อยกันเที่ยก็ได้เที่ยก็มันแข่งกัน
ครับ แนวนี้ตื่นเช้ามานี่บ่ต้องคิดเรื่อง
อืมเบิ่งแต่ปลาแล้วเวลาอาหารให้ปลาแล้วก็โอเค
<laughs>
คันมันใหญ่ยังสิเบิ่งเป็นตาเบิ่งอยู่
ใหญ่จั่งสิงามได้เนาะ
สองสามเดือนมาเบิ่งใหม่
ครับ ไก่เพิ่นตามซ้อนแนวหมดครับพี่น้องแตกสวดๆตอนนี้กินไก่ไปก่อนได้เนาะ
อืม ครับ
กินไก่กินกล้วย
ก็เฮงกล้วยไปก่อนล่ะอืม
ครับนั่นอ้ายเพิ่นปลูกข่าปลูกใหม่หรือว่าข่าเก่าครับนะ
ค่าไอ้เก่า
โอ้ข่าอ้ายก็บ่สับเลย
บ่
โอ
พอ้ทับออกเมียนเบิดล่ะนี่หั่นน่ะเพิ่นเพิ่นปงอืม
อนุรักษ์ ครับครับ
คือว่าไล่ตามรอยมัน
ไปตามรอย
อืม
ขุดตามพื้นที่ว่าง
อืมอืม
แม่สุดยอดการใส่ <laughs> ใส่เวลาว่างเป็นประโยชน์มีคุณภาพสูงสุดนะครับพี่น้องดีแห้งนี้ครับน้ำมักมันก็มีครับนะโอ้ยไปเรียน
อืมเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำมักเมียกำลังหัดน้ำมักไอ้สูตรไข่ชูรสน้ำปลาเพิ่นบ่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกน้ำมัก
ครับไปเรียนแบบ โอ้เมียกำลังหาเห็ดจุลินทรีย์
เออจนซี่เพิ่นได้เอาไปตากแดดไว้
ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับนั่นล่ะเพิ่นว่าเอามีไข่ชูรสมี ปลาแดกมีหยังล่ะ
ครับพอมีเวลาว่างสองผัวเมียก็ต้องมาเฮ็ดจังสีเลย
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอาไปผ่านมาทางนี้อยากแวะมาเล่นน้ำอ้ายเพิ่นก็มานะครับเด้อ
อืม
นะครับ อันนี้สุดท้ายอยากให้อ้าย อันฝากถึง พี่น้องเฮาที่กลับมาจากกรุงเทพนะครับกลับมาใหม่ๆแล้วมาอยู่แบบ
อืม
อันบ่มีเวียกนะครับนอนซื่อๆนะครับ อ้ายฝากถึงเพิ่นในว่าเฮามาเฮ็ดแนวนี้มันสิมีประโยชน์มันสิดีจังไดครับ
โอ้มาเฮ็ดแบบเห็นบ่
ครับ
พอหนึ่งเฮาสิบ่ได้คิดฟุ้งซ่านครับผมเฮาสิเอาความคิดลง ไปที่บ่อปลากับปลานี่เฮาสินอนคิดว่าปลาเฮาสิใหญ่ตอนใดนะ พอซ้อมมันก็สิได้ มีจิตใจให้มันปรุงใจให้มันดีนะครับผม คือว่าเฮาเฮ็ดคือว่าเฮาภูมิใจเองนะภูมิใจที่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้จ้าง เฮาเฮ็ดด้วยกำลังใจเฮาเองเฮ็ดด้วยใจมักเฮาเอง
ครับ
บ่ได้มีหยังหลายดอกคือว่าเฮ็ดให้มันบ่ได้คิดฟุ้งซ่านเคยหาเงินได้จังซั่นจังซี่ที่ว่าเพลงเขาว่านั่นบ่ไอ้ เจ้านายกับเจ้าของหยังกับเจ้าของเขาว่าก็ ก็คันสำเร็จก็โอเคครับก็ลงปลาเข็ง พันโตจังซี่คันแม่นเฮาขายตัวละยี่สิบบาทมันก็ได้บ่แม่นเงินน้อยๆคันเฮ็ดบ่เนาะ
ครับ
แต่ว่า คือว่าน่ะตลาดนั้นก็ปีหยังก็ปีพอดีละ ก็เฮ็ดจังซี่ไว้มันสิบ่ได้ฟุ้งซ่านเนาะ
หนึ่งบ่ได้ฟุ้งซ่านสองออกกำลังกายพร้อม
เออออกกำลังกายเฮ็ดเหงื่อออกยามแลงก็นอน
ครับแล้วก็
ภูมิใจ
ก็สิเป็นแหล่งอาหารครับพร้อมได้เนาะ
<laughs> ครับครับ
ครับครับครับสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
มักอายอ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับอ้ายครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเข้าท่าอีหลีเด้อครับ
อืมเพราะว่าอืมผมว่ามันรถมาสีดงัว
เถียง เถียงเถียงเถียงหน่อยนี่งบประมาณจักบาทเนี่ย
สิบบาทถือตำรวจ
ซื้อที่ลวดบ่ครับ แน่ยานี่เลยครับ
<laughs> หญ้าไผ่พอพอไผ่ไว้
โอ้ยาเพิ่นไผ่ไว้
เออแต่บ่มีไปซื้อตำรวจก็เก็บมาจากคนละทางหลัง
ครับครับ
อืมหา
พวกอันเสาไม้นี่ก็หาเก็บเอาแถวนี้
เออเก็บเอาเนี่ยนะของเก่าคนที่บ่ได้ใส่ของเก่าพวก
น้ำนี่ก็บ่แม่นว่าอ้ายมันสิพร้อมเด้อครับบ่มีโซลาร์เซลล์เด้อครับพี่น้องนี่
อืม
ใส่เปิดซ้ำนี่เนาะอ้ายเนาะ
อืมเปิดไปกะว่าเนี่ยเฮาเบิ่งน้ำเอา
เปิด เปิดใส่สายยางไหลจอก
อืม
ๆโอ้นี่เริ่มมีแท่งตอนแล้วครับน้ำเริ่มเขียว ทั้งนั้นก็ปลูกอันมีบัวไว้ เอาขอนไม้มาว่างไว้กันน้ำกันดินสีสไลด์ลงไป
อืม อืม ใส่พอเพียงเบิดอืม
เกษตรพอเพียงครับ
อืม
กล้วยเล็บมือนางใบกล้วยไข่
กล้วยไข่
ครับไข่กำแพง
อืม
กับกล้วยหอม ชีวิตพอเพียงเหมือนครับไกลผมไกลผมนะครับพี่น้องนะ
อืม
เอาไปเฮ็ดเอาเด้อครับเด้อดีกว่าอยู่ซื่อๆครับดีกว่านอนหายใจถิ่มมาขุด เป็นจังซี่ ดีกว่าไปสุมหัวกันกินเหล้าได้เนาะ
ครับครับ
แต่ประโยชน์คืออ้ายเพิ่นว่าบ่ฟุ้งซ่านแล้วก็สิมีอยู่มีกินครับเป็นการออกกำลังกายพร้อม เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการที่เพิ่นนอนเว้นมีความสุขได้
นอนอย่างนี้นะอืม <laughs> แต่ว่าสุขก็สุขละว่าบ่สุขก็บ่สุขอยู่ในใจเนาะ
ครับ ครับ
อืม
เอาเป็นว่ามาอยู่บ้านเฮานี่บ่อดตายมาเฮ็ดเอาแนวนี้ได้เนาะ
บ่ดอกมันขยัน
วิธีน้อยๆก็เฮ็ดได้นะครับเด้อบ่จำเป็นต้องขี้หลาย
อืม มันขยันบ่จำเป็นต้องขุดสาดอก
เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ